ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะนี่นะคะอ่ะป้าไทยบ้านวันนี้เมนูของพวกเรามีอะไร
ขี้
โอ้นี่นะคะอือหือป้าไทยบ้านวันนี้ต้มไข่เยอะจังมีเมนูอะไรเหรอ
ก็ไข่มันหลายวันแล้วเนาะ
อ๋อ
เราเพราะว่าเออใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าไข่ที่ ไหว้ใช่ไหม
ใช่ที่เอฟ
อ๋อ
ซี มาไหว้เราไหว้กัน
ใช่เราก็เลยเอานำมาต้มนะคะเอฟ
อืมต้ม อืม
ซี ก็เปลี่ยนเป็น
ใช่
รูปลักษณ์อาหารใหม่ก็ได้ค่ะไม่จำไปไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบทอดอย่างเดียวนะคะเออจริงๆเราน่าจะทำไข่ลูกเขยเนาะแต่เราไม่มีเครื่องเครื่องพะโล้เนาะ
ใช่ ไข่ลูกเขยมันต้องกินกับข้าวเจ้า
จริงๆ ใช่แต่แต่แต่จริงๆแล้วนะถ้าถ้าพูดถึงเนาะถ้าว่าถ้าเราแบบมีโอกาสได้ไปแมคโครเนาะเราไปซื้อพวกเครื่องเนี้ยเครื่องพะโล้เครื่องอะไรอะมาไว้มันเป็นแบบ
นี่มันกินข้าวเหนียว อืมเพราะว่า บ้านเรามีไข่นะ
ถุงใช่เพราะว่ามันเป็นถุงแบบเป็นชุดๆนะคะ เอฟซี
อืม
เราก็สามารถซื้อมาไว้ได้อันนี้พวกเราไม่ได้ไปร้านค้ากันนี่นะคะเมนูไข่นะคะมื้อนี้นะคะ
ต้มไว้
อ่ะก็ไม่ยากนะคะก็
ใครจะมาเอาก็มาเอา
อืมต้มไข่ไว้ให้พี่น้องเรากินค่ะใครอยากมากินก็มาเอาได้เลยนะคะนี่นะคะเมนูไข่ง่ายๆนะคะจริงๆนะยำไข่ก็ได้นะป้าไทยบ้าน
กิน อืม
เออ
แต่มันไม่มีคนกินเลยด้วยทำ
หืยำไข่นั่นเหรอยำไข่ราดพริกอ่ะโอ้อร่อยอยู่นะแต่ยังว่าแหละเนาะเรากินข้าวเหนียวกันเนาะ
ใช่
เรากินข้าวเหนียวนะคะมันก็เลยแบบเออทำให้พวกเราแบบเออนี่นะคะก็อ่ะเมนูไข่นะคะวันนี้นะคะ
ต้มไข่ไว้แล้วแต่ใครจะมาประยุกต์จะทำอะไรเนาะ
เนาะนี่นะคะโอ้โหวันนี้แปลกหูแปลกตาอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี เมื่อวานพวกเฟื่องไม่อยู่นะคะเมื่อวานไปคำชะโนดกันนะคะพอดีพี่อนุวัฒน์ไปทำธุระก็เลยไปกับพี่อนุวัฒน์กันนะคะก็มีเฟื่องมีแอดลอมมีป้าท้ายบ้านไปกันนะคะ <coughs> ไปแล้วก็ก็ไปจริงๆพวกเราไปเอ่อเย็นแล้วเนาะป้าท้ายบ้านไปไหมใช่ไหมเนาะ
สี่โมงเอ้ยยังประมาณบ่ายสามเนาะ
อืมบ่ายสามโมงนะคะเมื่อวานไปประมาณบ่ายสามโมงนะคะแล้วก็กลับมาก็มืดนะคะกลับมาก็มืดมาก็นี่นะคะมาเห็นตรงนี้นะคะก็แปลกตาเลยนะคะก็เมื่อวานน่าจะปูนน่าจะเหลือนะคะน่าจะเหลือมาจากจุดอื่นนะคะก็เลยนำมาเทจุดนี้เพราะจุดนี้ก็แฉะนะคะแฉะเนาะแล้วก็น้ำขังนะคะน้ำขัง
อืม
คุณลุงก็เลยน่าจะเอามาเทตรงนี้นะคะเพื่อเป็นที่จอดรถก็ได้นะคะจอดรถมอไซค์นะคะเนาะแล้วก็ไม่เฉอะแฉะเหมือนแต่ก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะฉะนั้นก็อ่ะก็แปลกหูแปลกตาอีกละหนึ่งที่นะคะนี่นะคะก็วันนี้นะคะถ้าทางฝนจะตกอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี มืดมาแล้วนะคะมืดมานะคะ
เมื่อเช้าที่ว่าจะมาไม่ได้เลยนะ
เออหนูมองมาจากบ้านเฮ้ยทำไมทางนี้มืดจังเลย
เพราะว่าฝนมันลงเม็ดแป๊ะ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 แต่ตีสี่อ่ะ
ใช่ ใช่หนูก็ตื่นมาตอนตีสี่แล้วแหละหนูก็นอนเล่นต่อเพราะว่าคิดว่าเออถ้าตกมาถึงสายเราก็คงจะมาไม่ได้มันคงจะแฉะไม่อยากมาถ้ามันถ้ามันเปียกฝนนะคะขนมเค้กเมื่อวานที่เขาไหว้นี่อ่ะโอ้โหปลาเยอะเลยนะคะปลาผุดดำผุดดำว่ายนะแสดงว่าปลาเริ่มโตแล้วเนาะ
อันนี้มันคือขนมอะไรนี่ ไม่รู้ว่าลุงจิมเขาเอาอาหารปลาไว้ตรงไหน
นี่ไงหนูเอามาไว้ตรงนี้ถ้าไว้ตรงนั้นเปียกฝนใช่
อ๋อต้องฝนตกเอาไปเลย
นี่เดี๋ยว
ให้ปลาลุงจิมบอกว่าให้วันละกระบอก
เดี๋ยวเรา อ่ะ ว่าเราก็บอกเหรออ่ะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะกระบอกไหนล่ะป้าไทยบ้าน
ก็บอกยาวๆที่เรากินกาแฟ
ไม่เห็นมีเลย
เอานี่ก็ได้นี่แต่เราไม่ต้องเต็มนะมันใหญ่
เต็มไหมไม่ต้อง
ประมาณครึ่งวันนี้ก็จะตามมาทำคลิปเลย
ลุงลุงจิมไม่อยู่เหรอ
วันนี้ที่กลับไปวันที่เราลำแล้ว
อ๋อนี่นะคะ
ผมไม่ค่อยสบายเลย
อ๋อลุงจิมไม่ค่อยสบายใช่ไหมอ่ะขอให้หายไวๆนะคะลุงจิมนี่นะคะเนาะเราก็ลุงจิมไม่อยู่เราก็คิดถึงนะคะ
คันเลย
เอฟ ซี เพราะว่าพวกเราเคยอยู่ด้วยกันนะคะเนาะก็เป็นพี่เบิ้มพี่ใหญ่นะคะนี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ไปทางโน้นโอ้โหตะพานตามมีเครื่อง
โอ้น้ำเยอะเลยอะน้ำเยอะเลยอ่ะหอยเริ่มออกมาแล้วระวังลื่นล้มนะคะ <laughs>
เออใส่เลยคว้างน้ำแล้ว
ใครคว้างมา
นุ้ยนะก่อนจะให้อาหารปลาต้องคว้างก่อน
<laughs> มีแบบนี้ด้วย
อืมนี่แหละมาปลามาแล้วมานี่ปลาอยู่นี่
<laughs> มาปลามาแล้ว มาปลามาแล้วนี่เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลานะคะนี่นะคะ
ไปไหนวิ่งเลย มาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันมาเลยเห็นไหม
อุ้ย อุ้ย อืมนี่นะคะ เอฟซีมาแล้วนะโหตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่ไหม เออ
อืม อู้อู้ โอ้โห
โอ้ อีกหน่อยก็ตรงนี้ก็จะมีที่ให้อาหารปลาอยู่นะ
ใช่ นี่อือหือ ปลาตัวโตมากเลยตัวโตเร็วเนาะ
แล้วน้ำเราก็เริ่ม น้ำมันก็เริ่มใสด้วย
ใช่ คือถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยระบบการการถ่ายน้ำน่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าน้ำมันแบบพอฝนตกเนาะ
โอ้ดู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 
น้ำขุ่นน่ะมันจะไหลออกไงป้าไทยบ้าน
นี่ป้า ป้ายังไม่เจอเห็นนะเนี่ย
อุ้ยตัวโต
น่ะน่ะน่ะ
อือ
โอ้ ป้ายังไม่เห็นนะเนี่ยนะ
ใช่ เพราะว่า อันฝนตกลงมาน่ะมันจะชะล้างน้ำขุ่นออกไง
ใช่
พอน้ำขุ่นมันเริ่มระบายออกปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็เริ่มใส โอ้ อะ นี่นะคะ โอ้ หมดเลย
มันก็ได้บุ๊บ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 
อืมแค่นี้มันก็บุบบุบไปแล้วนี่เห็นไหมนี่
แล้วมือมาแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรเกาะตรงนี้หอยเหรอ
อืม
จริงเหรอ
ใช่
หอยอะไรอ่ะ
หอยคล้ายๆหอยโข่งอู้ดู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 ที่เรา
อืม
มาเห็นไหม
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ดูดู ดูปลาอู้
อืม
อู้
อืม
ฮะ
ดู เอฟ ซี
โอ้นี่นะคะเอฟซีอุ
ลุงจิมมาดูปลาตัวเบลอเลยลุงจิมลุงจิมดูคลิปนี้นะคะลุงจิม
้ยนี่นะคะลุงจิม เนาะลุงลุงจิมคงจะคิดถึงเนาะ
อืม
คิดถึงปลานะคะเนาะเพราะว่า ลุงจิมก็ซื้อปลามาปล่อยนะคะ
ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่มาก
ซื้อปลามาปล่อยนะคะ
อืม
ซื้อปลามาปล่อยแล้วปลาก็เริ่มตัวโตแล้วนะคะเนาะ
ไปดูปลาก่อนว่ามีปลาอะไรบ้างนะ
นี่นะคะอุ้ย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  เฮ้ย
ไม่เคยเห็นปลารวมตัวกันขนาดนี้
ใหญ่แล้ว
ไหนแล้วอุ้ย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 เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
นี่นะคะ เอฟซีนะปลาตัวโตมากนะคะ
ปลาอะไรบ้าง
มีแต่ปลา
ให้ เอฟ ซี ดูนี่นะคะ ดำผุดดำว่ายนะคะว้าว
เมื่อกี้เห็นยังยังทนไม่ได้วันนั้นอะ
นิกกี้ยังลงเลย
ยังลงตุ้ม
ใช่
โอ้เขายิ่งชอบเล่นน้ำ
อืม
แต่ว่าต้องมีสิ่งเร้าเนาะ
ใช่อู
นี่แหละมัน้จะ เขาจะเอาปลานี่แหละ
อืม เยอะมากเยอะมาก
อืมอืมอู้เห็นอู้ตัวโตแล้วนะเนี่ย
ปลาที่นาลุงพลเยอะ
อืม
พี่เฟื่อง
จ้า
เรียกแบบในหนังนะ
ฮะ
แบบสังทองไม่งั้นก็ในโฆษณาโมโมโมเก๋าเอ้ย
อ่า แม่แม่แม่ปลาบูเหรอ
<laughs> โอ้
แม่ปลาบัว
แม่จ๋าแม่จ๋าเหรอ
เรียกเร็ว
มาให้น้องปอนเรียกให้ดูก่อน
ปอนไม่ถนัดเรื่องปลา
สงสารแต่แม่ปลาบู
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเอื้อยกับอ้ายไหม
อืม
<laughs> เป็นพี่น้องกัน
<laughs> โหดูดิพี่เฟื่อง
อือฮึ อ่ะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลอย่าลืม
อุ้ย
ทีพี Coffee ที
บางตัวก็ ตัวแดงเนอะบางตัวก็ตัวดำดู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 ตัวดำไปด้วยเลย
พี Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ อย่าลืมทีพี Coffee ที
เอา
พี Skin นะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ขอบสะพานเลย
อืม
ดูตัวโน้นใหญ่น่าดูเลยพี่เฟื่อง